นะคะ ก็คือช่องเราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ หก วันนะคะ หลังจากรีวิวลิงคิกไปสาม skin เออ ก็คือแบบนะคะ เจ้าของช่องติด Attack on Titan เพิ่งมาดูแล้วสนุกมากก็ช่างเถอะนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเป็นคลิปคั่นเวลาว่างไม่มี skin รีวิวนะคะ ก็จะเป็น วีนเดอะซีรีส์ Oh my god กระซิบนี่พ่อที่บ้านนอนกันแล้วนะคะ ก็นะคะไปดูนะคะ ทุกคนว่าคลิป วีนเดอะซีรีย์จะวีนขนาดไหนนะคะ ก็มีคำหยาบเนาะเอาว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เออ นะคะ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ ก็คนในคลิปก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามาดูหรือมาเห็น อย่าดราม่า อย่าดราม่ากันเลยนะจ๊ะ
CONYZ แนะนำร้านพ่อมดเคเวอร์เปย์บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดในตอนนี้
น้ำน้ำน้ำ
การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า
ฮะ
สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง
นอนกันไหมเนี่ย
CONYZ นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก
ปังมากแม
อย่าลืมใช้โค้ด CONYZ เติมกันเยอะๆนะจ๊ะพ่อมดจะได้สปอนกันต่ออีก
่
เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay
เล่นให้มันตาแตกไปเลยค่ะ เอ้ยนี่คือประวัติศาสตร์โลกมากที่ CONYZ กดหลายรอบเพราะไม่ชนะทีนะคะ เออ <laughs> เราก็มาป่าเนี่ยนะจ๊ะ เราอยากได้ซีนอ่ะ คือน้อยเวอร์คือวันนี้คือแบบ ซีนดับมันหลายรอบแล้ว คืออยากได้ซีนแบบนางเอกอะไรแบบเนี้ย ฉันไปเข้าดีกว่าไปตรงไหนดีให้มัน ถอยก่อนถอยก่อน มันไม่ทันเฟสแล้วอ่ะ หมอจ๋า โหแล้วช็อกอีกคนหนึ่งเนี่ยเนี่ยช่วยตัวนี้แหละ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ ขอบคุณนะ <laughs> นี่คือประชดกันปะคะ <laughs> มึงมันช่วยไม่ได้อ่ะ มันเลยเฟสแล้วมันจะยืนอะไรนะคะทุกคน แค่แค่หมดปกตินะคะ ถ้าตานี้มันจะพังมันก็พังเพราะเรานี่แหละ ว้ายดีตะแนวตะแนว ตุยผู้อ่าว ยังนะคะใจเย็นๆว้ายโดนแน่ว้าย ตะแนวตะแนวอุ้ยโอ้ my god นี่แม่งโอ้ยพูดไม่ได้ นี่มันสาวยิมนาสติกโอ้ my god คือส่งเข้าประกวดค่ะยิมนาสติกลีลา น่าจะตายแล้ว รอจากแรง คือเครื่องนี้ห้าสิบแล้วค่ะแล้วน้องเอามาจูบตรงนี้แล้วพี่ก็จะโดนโซนนะคะน้องชนะได้ไหมอุ้ยนางบินเก็บเลยวะ นางน่าจะอุ้มหมอเลยเห็นไหม ต้องให้ mechanic เตรียมเครื่องแล้วเครื่องหมอหมอเท่าไหร่เอ่ยจ๊ะ โอ้ทำไม mechanic ไม่ heal คุณพี่ mechanic ไม่ heal โอ้เหมือนเดิม ว้าย แล้วเราเผลอปล่อยบอลอ่ะทุกคนแม่งแล้ว mechanic ไม่เฮลอีกะลีกะลีกะลี ฮิวได้โปรดนะฮิว อุ้ย อีกนิดเดียวเองอ่ะ จ้าจ้ามาอีโมดอะไรพ่อหนุ่ม อีดอก mechanic มึงลุกสี mechanic ว้าย เออใช้หุ่นใช้หุ่น อ้าวเรียบร้อย จังหวะนี้ กูกดจนคีย์บอร์ดกูพังก็ไม่ชนะหรอกหากได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังนึกถึง นะคะเจอตี้เดิมนะคะเรามาเจอตี้เดิมนะคะทุกคน มาดูกันว่าเป็นยังไง แล้วขอลองนะแมปโรงพยาบาลถนนไวแซนดอกโรงพยาบาลบ้านนี่กูไม่ชอบเลย แล้วเจออะไรเจออันว่าค่ะ วัดมัน นี่ <laughs> หนีไปไกลปั่น โอ้โห เฮ้ยมันมาไล่ชานน่ะ ยังไงไปไล่คนอื่นไปผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย เพื่อนๆระวังโอ้ยอันนี้พอจะเจอหนูก็ขออนุญาตไม่แชร์นะคะชีวิตพี่ไม่ต้องการแชร์อิงว้าย โอ้ยคือ เจอปุ๊บเจอปุ๊บแตกแตกแตกอะไรก็ไม่รู้ ไปค่ะมันมา โอ้ยน้อง มันมา โอ้โซตีลังกา เออกูจะบ้า กูจะบ้า น้องค่ะพี่ให้โอกาสน้องไปหลายรอบแล้วนะคะการที่น้องได้โอกาสจากพี่หลายรอบแบบนี้ นั่นแหละ ก็ไปล้มอยู่ตรงดินไม่ติวค่ะเกมนี้ไม่มีการปล่อยค่ะน้อง เราจะมาติวอะไรพวกนี้ มันไม่มีการปล่อยเกิดขึ้นค่ะอย่ามาโนจิต อีตี้นี่มันเป็นตี้อะไรเนี่ยคือเล่น skin เดียวกันมันก็ไม่มีการปล่อยอยู่แล้วค่ะน้องฟาดฟาดเออฟาดจิ้มจิ้มน้ำไม่ตันตามเรียบร้อย หันไปไล่หัน เออ มา อีนี่ก็เลิกลาดเห็นผู้ชายหล่อไม่ได้กระติ้วอยู่นั่นแหละ ดอกชีวิตเป็นอะไรเอ่ย เล่นดีๆไม่ได้เลยติ้วเจอผู้ชาย skin เดียวกันติ้วติ้วอยู่นั่นแหละกูจะบ้า crazy oh my god พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์นะคะแต่มันคือเรื่องจริงค่ะ โอ้ยมันมา นางมาปล่อยหรือเปล่าเนี่ยนางเหมือนจะปล่อยแล้วนะคะทุกคนดูจากสภาพทีมผียังสงสารนะคิดเอาจะบ้า จะมาเปิดอีกนานไหมคะให้กูเปิดชาติไหนจะได้ออก โอ้และสี่คนที่มาเปิดนะคะ ไม่ต่างกันโอ้ย ฉันจะบินนะคะบินไปหาเผื่อ